นะบางทีก็ ทำอะไรก็ไปคนเดียวทำคนเดียวไปช้อปปิ้งซื้อของ โดดเดี่ยวไปคนเดียวไม่สนใจฉันก็ไปได้อะชาววันเสาร์จริงๆแล้วเขาไม่ค่อยจะแคร์อะไรเท่าไหร่หรอก นะ แต่เขาก็เหมือนกับว่าแค่เอาใจเขานิดๆหน่อยๆมันก็ดีแล้วนะชีวิตความรักคู่เนี่ย นะบางทีอย่าเฉยเมยกับเขามากนะแค่เอาอกเอาใจพูดจาดีกับเขามันก็อ่อนไปหมดแล้วชาววันเสาร์น่ะ นะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ขี้บ่นหน่อย นะแล้วก็หูเบาบางทีก็อย่าหูเบานะ บางทีผู้หวังดีทั้งหลายแหล่นะก็อย่าไปเชื่อมากนัก ฟังหูไว้หู รู้ด้วยตัวเอง นะคะถ้าชีวิตความรักครอบครัวยังไปด้วยกันได้ดีอยู่นะคะ ในช่วงนี้ก็ยอมทำอะไรคนเดียวไปก่อน นะคะลำบากก็ต้องทนแต่ก็มีโอกาสดีกันอยู่นะคะ ส่วนคนที่คบกันเนี่ยเดี๋ยวจบเดี๋ยวเลิกนะ แต่ก็มองว่าเป็นคู่ถูกใจกันอยู่ นะความสัมพันธ์ ก็อย่างที่บอกอ่ะคุณต้องลดทิฐิลดความเป็นเด็กมีเหตุมีผลมากหน่อย มาเอะอะเลิกเอะอะเลิกเนี่ยนะคะ ทำให้คนรักนี่ไม่มั่นใจแล้วนะคนรักของชาว วันเสาร์ที่คบกันเนี่ย เนี่ยถ้าไม่มีผลประโยชน์หรือทำธุรกิจร่วมกันกิจการร่วมกันซื้อบ้านซื้อรถเก็บหอมรอมริบเพื่อจะสร้างชีวิตครอบครัวเนี่ย มันก็เดี๋ยวจบเดี๋ยวเลิกเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นแต่ถือว่ายังเป็นคู่ที่ดีต่อกันแต่ว่าคู่แท้ก็ได้ มันเลยเป็นวิบากกรรมบางที เลิกเลิก ดีๆเลิกไปก็คบเลิก พูดยังไงอ่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวเลิก เดี๋ยวคืนดี เอะอะเลิกเนี่ยคุณต้องลดความเป็นเด็กลงนะ ลดการเอาแต่ใจตัวเองมีเหตุมีผลเพียงพอเนี่ยเพราะคนรักเขาเริ่มละเริ่มไม่มั่นใจแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย เลิกเลิกบ่อยๆนี่เขาก็ไม่มั่นใจแล้วนะกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาอย่าไป เอามาเป็นเขาเรียกว่าวิบากกรรมที่มันเข้ามาอย่าไปคอยตามมันนัก อย่างเช่นเรื่องเก่าๆเดิมๆก็อย่ามาพูด อย่างเพื่อนเก่าเข้ามาทักทายหรือแฟนเก่าเข้ามาทักทายก็อย่าไปคิดมาก ตราบใดที่เขายังดีกับเราสม่ำเสมออยู่เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์อนาคตมันยังลำบากอยู่นะต้องหนักแน่นนะคะคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย แต่ชาววันเสาร์จริงๆแล้วนะล้มแล้วเขา ถึงจะเลิกไปเนี่ยเขาสามารถที่จะคบกับคนอื่นได้แบบไม่นานหรอก เสียใจไม่นานว่างั้นเถอะคนวันเสาร์เนี่ยอย่างเช่นคนที่เป็นโสดเนี่ย เสียใจไม่นานอ่ะแล้วตอนนี้ก็ นะมีคนเข้ามาเยอะแล้วก็มีตัวเลือกเยอะแต่คุณไม่ชอบใครตอนเนี้ยคุณยังอยากจะใช้ชีวิตอิสระอยู่ นะถึงจะผิดหวังเสียใจไม่นานน่ะแต่คนที่เข้ามาเนี่ย ถ้าไม่มีผลประโยชน์ให้กับเขาเขาไม่คบนะชาววันเสาร์ที่เป็นโสดเนี่ยบอกได้เลย หนึ่งคุณมีอะไรไหมคุณมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนที่จะมาคบกับฉัน คุณเลิกกันจริงหรือเปล่าคุณโสดไหมคุณมีเงินไหมคุณมีงานทำ ฐานะคุณเป็นอย่างไร เขามองเรื่องเหตุผลนะเขาไม่ได้บอกเอาความรักเป็นใหญ่นะเอาความอยู่รอดเอาความมั่นคงละ มีคนเข้ามาเยอะนะไม่รู้จะเลือกใคร จริงๆก็คุยกันไป สบายๆอยู่นะชาววันเสาร์ แต่ตัวเองก็ยังไม่ตัดสินใจหรอกถ้าไม่มีอะไรให้อย่างที่บอกไปอะนะแต่พอคนที่คุณกำลังมองเล็งๆอยู่เนี่ยก็อย่าคิดนะว่าเขาชอบเขาก็ยังไม่ได้ชอบคุณนะ บอกได้เลย เพราะว่าเขามองแล้วรู้สึกคุณมีคนคุยเยอะอยู่ทำให้เขาไม่มั่นใจอ่ะ ความสัมพันธ์ถึงแม้จะคุยกันไปได้แต่ว่าอนาคตก็ยังพัฒนายากอยู่ นะยังไม่ไปถึงไหนนะ นะคะแต่อย่างนั้นนะคนที่เป็นโสดตัวชาวเสาเองก็ ยังไม่ได้มีความแบบ ในเมื่อคุณยังไม่เปิดใจรักเขาจริงๆจังๆ เขาก็ยังไม่เปิดใจนะบอกได้เลย เพราะว่าจะมองแต่ว่า ฐานะหรือการงานมันก็จริงนะเพราะว่าชาววันเสาร์นี่โสดนะเจ็บมามากแล้วเพราะนั้นทำอะไรเขาจะมีเหตุมีผลของเขาอะนะแล้วก็จะคบคนไปอย่างช้าๆก่อนดูคือก็จะดูไปเรื่อยๆก่อนสบายๆไม่ได้รีบเร่งว่างั้นเถอะนะ ความรักของคนที่เกิดวันเสาร์ที่เป็นโสดนะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะอย่างไรก็ตามจะมีการทำนายให้อีกอยู่นะคะถ้าใครจะดูแบบดวงทั่วไปก็ไปดูได้นะคะในรูปแบบของ12ราศี12นักษัตรทำให้แล้ว นะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆออกมาในปีหน้านี้ให้อยู่นะคะสำหรับปี 2568 อันนี้เป็นความรักล้วนๆของคนทั้ง7วัน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนี่ยดูให้ นะคะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของคนที่เกิดวันเสาร์ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ